งานสมุยฟู้ดเฟสต้าณพรุเฉวงเกาะสมุย แถลงข่าวความสำเร็จของโครงการต้นแบบเครื่องจักรที่เพิ่มมูลค่าให้กับเศษเหลือทิ้งจากการผลิตน้ำมันมะพร้าว ภายใต้โครงการสร้างเครื่องจักรต้นแบบด้วยกระบวนการวิศวกรรมเพื่อการสร้างสรรค์คุณค่าณห้องประชุมเฉวง วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเกาะสมุยจัดการประชุมการจดจัดตั้งสมาคมเชฟเกาะสมุยณห้องประชุมเฉวงวิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รายละเอียดข่าวดังต่อไปนี้
สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัท การบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ จัดงานสมุยฟู้ดเฟสต้า ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 21-22 กันยายน 2567 ณ ลานตรงข้ามภูเฉวง ตำบลบ่อผุด โดยมีนางรุ่งทิพย์ ว่องปฏิการคิมูระ รองผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ร่วมกับนายรัชพร ภูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย นายกัมปนาท กลิ่นเสาวคน นายอำเภอเกาะสมุย นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการและผู้นำองค์กรภาคเอกชน พร้อมด้วยประชาชนชาวเกาะสมุย บรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างครอบคลุม ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจภาคเอกชน และผู้ประกอบการในท้องถิ่น อันเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของอำเภอเกาะสมุย ซึ่งไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ทว่ายังคงมีอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น โดดเด่นทั้งวัตถุดิบและรสชาติที่ดี ภายในงานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประกอบอาหารท้องถิ่นโชว์ และกิจกรรมสอนทำอาหาร สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชุมชนดั้งเดิม นิทรรศการเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเรื่องวัตถุดิบในการประกอบอาหาร และการปรุงอาหารอย่างสะอาดปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจับรางวัลผู้โชคดี การแสดงมโนรา และการแสดงดนตรีสด เพื่อสร้างบรรยากาศรื่นเริงตลอดงาน รวมถึงมีการดำเนินกิจกรรมบนเวทีในรูปแบบ 2 ภาษา เพื่อยกระดับมาตรฐานของงานสู่สากลอีกด้วย
เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมเฉวง วิทยาลัยสหวิทยาการ เกาะสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นำโดย นายเอกพงษ์ มุสิกะเจริญ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าว และดร.ชาญวิทย์ ตรีเดช ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม ผู้ดูแลโครงการ พร้อมผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมแถลงข่าวความสำเร็จของโครงการต้นแบบเครื่องจักรที่เพิ่มมูลค่าให้กับเศษเหลือทิ้งจากการผลิตน้ำมันมะพร้าว ภายใต้โครงการสร้างเครื่องจักรต้นแบบด้วยกระบวนการวิศวกรรมเพื่อการสร้างสรรค์คุณค่า โดยได้รับการต้อนรับจากดร.จันทร์พร ช่วงโชติ รองคณบดีวิทยาลัยสหวิทยาการ เกาะสมุย กล่าวสรุปแนวทางการดำเนินงานและภาพรวมความสำเร็จ พร้อมเวทีให้ผู้เข้าร่วมงานแสดงข้อเสนอแนะในการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะสมุย ผู้อำนวยการสนามบินเกาะสมุย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย สมาคมสปาเกาะสมุย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย เป็นต้น นอกจากนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย ยินดีสนับสนุนพื้นที่ให้วางผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเครื่องจักรดังกล่าวเพื่อจำหน่าย อีกทั้งยกระดับภาพลักษณ์ของเกาะสมุยในด้านสิ่งแวดล้อมและสินค้าส่งออกจากเศษเหลือใช้จากเศษมะพร้าวเพื่อสร้างโอกาส สร้างรายได้และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะสมุย นายเอกพงษ์ มุสิกเจริญ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กล่าวว่า
ผมเอกพงศ์มุสิกเจริญนะครับเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับวันนี้ก็รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มางานแถลงข่าวนะครับสำหรับการผลิต เครื่องจักรนะครับ ที่ใช้เศษวัสดุจาก มะพร้าวนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับตัว วัตถุดิบนะครับที่ทุกคนมองว่าเป็นของเสียนะครับของเกาะสมุยนะครับเราก็เอาเทคโนโลยีนะครับของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับมาพัฒนานะครับแล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับวิทยาเขตที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำก็เรียกว่า Coconut Platform นะครับในการที่จะแปลงของเสียนะครับ มาเพิ่มมูลค่าโดยใช้องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับสำหรับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับก็นำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเรียกสั้นๆนะครับก็คือท่านสุประมาสอิศรภักดีนะครับท่านก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับว่า เอกชนนำนะครับแล้วก็ภาครัฐหนุนเสริมนะครับเพราะฉะนั้นความต้องการในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่ที่อยากจะแก้ปัญหาเรื่องของมะพร้าวที่มันมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับในเกาะสมุยนะครับแล้วก็แปลงเป็นมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็นโยบายของท่านก็คือทำยังไงที่จะเอาองค์ความรู้ใหม่ๆวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมมาช่วยในเรื่องของการทำให้เป็นกรีนนะครับ กรีนเกาะสมุยนะครับเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับซึ่งก็เป็นทิศทางของการพัฒนาประเทศนะครับและเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับ จุดเริ่มต้นในวันนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอาเทคโนโลยีแค่บางส่วนนะครับมาช่วย พัฒนาเกาะสมุยนะครับ หลังจากนี้นะครับในอีก 3 ปีข้างหน้านะครับเราก็คาดว่าเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันทำแผนในเชิงของแผนกลยุทธ์นะครับในการที่จะ ทำยังไงที่จะเอามะพร้าวมาเป็นตัวเดินเรื่องนะครับแล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับของ stakeholder นะครับทั้ง 4 ภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับมาร่วมกันในการที่จะ ทำให้เกาะสมุยนะครับภาพของเกาะสมุยค่อยๆดีขึ้นนะครับในเชิงของ สิ่งแวดล้อมนะครับ ในเชิงของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญมากๆนะครับของท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอวนะครับก็ขอฝากนะครับขอฝากถึงพี่น้องประชาชน ชาวเกาะสมุยทุกท่านนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันในการออกแบบนะครับมาช่วยกันในการขับเคลื่อนนะครับโดยใช้ จุดเล็กๆก็คือมะพร้าวนะครับเป็นตัวเดินเรื่องนะครับในการพัฒนาให้เกาะสมุยมีความยั่งยืนแล้วก็ให้เกาะสมุยเป็นเกาะสีเขียวนะครับในอนาคตขอบคุณมากครับ
ทางดร.ชาญวิทย์ ตรีเดช ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม ได้กล่าวเสริมเรื่องการนำเศษขยะจากมะพร้าวมาเป็นนวัตกรรมเพื่อใช้ประโยชน์กับแหล่งบริการต่างๆ เช่น โรงแรม ร้านอาหาร บนเกาะสมุย
สวัสดีครับผมดร.ชาญวิทย์ ตรีเดชนะครับเป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับวันนี้ก็ มาลงพื้นที่สมุยนะครับเพราะว่าเรามาแถลงข่าวความสำเร็จของการประยุกต์นำเศษเหลือจากมะพร้าวนะครับมาขึ้นรูปแล้วก็ทำเป็นภาชนะแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับก็เป็นโครงการ ภายใต้โครงการวิศวกรรมสร้างสรรค์คุณค่านะครับหรือว่า Reverse Engineering ที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่ากระทรวงอวเนี่ยเราสนับสนุนโดยมีความร่วมมือกับทาง MTEC สวทช.ในการที่ นำนักวิจัยนะครับมารับโจทย์จากในพื้นที่ซึ่งทราบโจทย์จากในพื้นที่ว่าเกี่ยวกับเรื่อง ขยะที่เหลือจากมะพร้าวเนี่ย ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็จากเดิมที่เคยขายได้เนี่ยตอนนี้คือ คนซื้อลดลงเราก็เลยเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ช่วยหา solution ก็มาทำเครื่องจักรต้นแบบนะครับที่จะสามารถขึ้นรูปเศษขยะจากมะพร้าวเนี่ยให้เป็นข้าวของเครื่องใช้ได้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับในวันนี้แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาพบเจอกับทุกภาคส่วนนะครับก็คงจะมีแผน ในการต่อยอดเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ เครื่องมือชิ้นนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการสร้าง ธุรกิจนะครับจากการขาย สินค้าจาก เศษของเหลือใช้อย่างนี้ต่อไปนะครับซึ่งกระทรวงอวเองเนี่ยนอกจากเราจะมีโครงการในลักษณะสนับสนุนเครื่องจักรแล้วเรายังมีเรื่องการสร้างผู้ประกอบการด้วยก็คิดว่าจะส่งเสริมให้นักศึกษานะครับในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจในการขายชิ้นงานคราฟต์พวกนี้นะครับในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ ขยะในพื้นที่เกาะสมุยเนี่ยเราก็มีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีต้นทุนในการกำจัดขยะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็ แล้วก็ตอนนี้โลกเรากำลังให้เรื่องโลกร้อนนะครับแล้วก็เรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเรื่อง climate change เนี่ยทุกคนก็ให้ความสำคัญนะครับก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องบนเกาะสมุยมาเข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้ด้วยกันนะครับก็เข้าสู่กรีนการใช้ประโยชน์จากกรีนเทคโนโลยีเทคโนโลยีสีเขียวด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
เมื่อเวลา 14 นาฬิกา วันที่ 27 กันยายน 2567 ที่ห้องประชุมเฉวง วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย มหาวิทยาลัย ราชภัฏสุราษฎร์ธานี นายอธิพัฒน์ หนูขวัญแก้ว ปลัดอำเภอเกาะสมุย พร้อมตัวแทนเชฟระดับโรงแรมบนเกาะสมุยร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดตั้งสมาคมเชฟเกาะสมุย สำหรับการจัดตั้งสมาคมเชฟเกาะสมุยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในสายอาชีพเชฟเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและแขกผู้มาเยือน อาทิเช่น จัดฝึกอบรมเรื่องอาหารและเรื่องความปลอดภัยของอาหาร เพื่อขยายผลระหว่างสมาคมเชฟเกาะสมุยกับผู้สนับสนุนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งผลในทางที่ดีพร้อมเติบโตไปด้วยกัน รวมทั้งสร้างกิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม อาทิเช่น งาน Sharing Happiness มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและอื่นๆ เพื่อเป็นศูนย์กลางที่ปรึกษาทางด้านอาหารในท้องถิ่น เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจด้านการทำอาหาร โรงแรม ร้านอาหาร สถานศึกษาทั่วไป เพื่อให้ความร่วมมือพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวกับสมาคมต่างๆ ในพื้นที่เกาะสมุย เช่นงานเทศกาลอาหารโปรโมทการท่องเที่ยวและกีฬา และร่วมพัฒนากับทุกภาคส่วนในท้องถิ่นเกาะสมุยอาทิเช่น งานกิจกรรมงานวันเด็ก โครงการซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยเชฟชุมชนอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านเกาะสมุยต่อไป เชฟสมโรจน์มีเพียร นายกสมาคมเชฟเกาะสมุยกล่าวว่า
สวัสดีครับ ผมสมโรจน์มีเพียรครับ นายกสมาคมเชฟ เกาะสมุยที่เราเริ่มตั้งขึ้นวันนี้ จากสมาคมเชฟสมุยเมื่อก่อนเราจัดตั้งมาหลายปี วันนี้เราก็ได้ยกระดับฐานะ จากชมรมเชฟเป็นสมาคมเชฟในสมุย วัตถุประสงค์ที่เราตั้งหลักขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนา บุคลากร ศักยภาพ ของผู้ประกอบการด้านอาหาร ต่างๆ แล้วก็ยกระดับมาตรฐานให้ เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับอาหารกับนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะมาเที่ยว ในบ้านเราเมืองเรา และจะช่วยเพื่อนๆพัฒนาสายอาชีพ ด้านอาหารด้วยกันไปด้วยกันทุก โรงแรมทุกร้านอาหาร ทุกผู้ประกอบการ เราจะช่วยร่วมมือ เพื่อที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านอาหารซอฟต์พาวเวอร์ ของเกาะสมุยของเราขึ้นมาให้ได้
เชฟวัชราวุฒิ วงศ์เจริญ อุปนายกฝ่ายกิจกรรมและประชาสัมพันธ์สมาคมเชฟเกาะสมุยกล่าวว่า
ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟวีครับ น่าจะกลายเป็นอดีตแล้วครับ ก็จะเป็นประธานชมรม พ่อครัวเกาะสมุยนะครับ คนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เราจะยกฐานะเป็นสมาคมแล้วนะครับ ก็จะเป็นนายกสมาคมในส่วนของผมก็ จะมาดูในเรื่องของ อุปนายกนะครับ รับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรม การจัดงาน งานอีเวนต์ต่างๆ ของทางสมาคมนะครับ ในเรื่องของการจัดตั้งสมาคมนะครับ เราคาดหวังนะครับ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะทำประโยชน์ให้กับ ทางพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่หางานหาเงินนะครับ ซึ่งทำเงินให้อาชีพพ่อครัวอาชีพเชฟที่อยู่เกาะสมุยเนี่ย ผมเชื่อได้เลยครับว่าเชฟที่อยู่ในสมุยไม่ใช่คนสมุยก็เยอะครับหลายเกิน 50% แน่นอนครับ ทีนี้เรา เลยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะตอบแทน บุญคุณพื้นที่ทำงานของเรานะครับ มาพัฒนา บุคลากรพัฒนาศักยภาพของบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารและโรงแรมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะยกระดับไปเทียบกับสมาคมต่างๆในหัวเมืองจังหวัดใหญ่ๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ที่มีการจัดการแข่งขันอาหาร มีการจัดการแข่งขันทักษะเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการโรงแรมต่างๆนะครับ เราจะจับมือภาคีกับทุกสมาคมครับที่สามารถ พัฒนาเกาะสมุยได้ครับผม
และดร.ณภัทร นาคสวัสดิ์ อุปนายกฝ่ายวิชาการสมาคมเชฟเกาะสมุยกล่าวว่า
ครับผมดร.ณภัทร นาคสวัสดิ์นะครับก็ในนามนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ในนามอุปนายกนะครับของสมาคมเชฟเกาะสมุยนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีการจัดตั้งสมาคมขึ้นนะครับถามว่าสมาคมดีอย่างไรนะครับในฐานะในด้านวิชาการนะครับก็สำหรับสนับสนุนนะครับในของนักศึกษาที่เรียนสาขาเชฟนะครับก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับทางสมาคมนะครับถือว่าเป็นใบเบิกทางและนักศึกษานะครับได้มีโอกาสนะครับไปฝึกประสบการณ์นะครับวิชาชีพในโรงแรมต่างๆข้อดีนะครับของนักศึกษาที่จะได้เข้าร่วมในส่วนของตัว สมาคมนะครับก็อย่างน้อยๆก็ได้รู้จักกับทางเชฟนะครับโรงแรมต่างๆซึ่งนี่เป็นใบเบิกทางใบหนึ่งเลยครับที่นักศึกษาเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับอีกอย่างนะครับในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของทักษะนะครับของเชฟในสมาคมเชฟในสมาคมส่วนใหญ่นะครับยังไม่มีวุฒิปริญญาตรีดังนั้นทางมหาวิทยาลัยนะครับยินดีครับที่ในเรื่องของสนับสนุนในการเทียบโอนประสบการณ์วิชาชีพของเชฟทำให้เชฟได้จบปริญญาตรีนะครับได้เร็วขึ้นนะครับและเราก็เปิดโอกาสอีกครั้งนะครับเรายังมีศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานครับทั้งด้านอาหารไทยระดับ1อาหารไทยระดับ2นะครับและในเรื่องของขนมอบครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยยินดีครับที่เราจะสนับสนุนในส่วนของสมาคมเชฟเกาะสมุยครับขอบคุณครับ